องฝั่ง
เขาแสดงความบริสุทธิ์ใจที่จะจริงใจที่จะชดใช้ไหม
ก็เท่าที่ดูเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจที่จะชดใช้แหละแต่ว่า เอาถ้าพูดกันตรงๆก็ต้องขึ้นอยู่กับต่อจากนี้ครับว่าเขาจะมีการ เราก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ในแง่ที่ว่า เขาจะทำการผ่อนชำระตามงวดที่ตกลงกันไว้หรือเปล่าเนาะคือพอพูดแบบง่ายๆเลยผมว่าทุกคนก็คงจะได้ยินมาแหละไอ้เรื่องทำหนังสือก็ทำกันไปสุดท้ายชำระไม่ชำระก็เนี่ยแหละปัญหามันเกิดตรงนั้นนะครับ ก็หวังว่าสาธุขอให้ชำระตรงทุกงวดครับผม
อันนี้คือได้เจอตัวเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เจอครับ
มันเป็นยังไงบ้างมันสบายใจมากขึ้นหรือมันโล่งใจมากขึ้นไหมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เรา
ก็สบายใจขึ้นไปเปาะหนึ่งว่าเราได้ทำการ มาทำหนังสือตกลงกันเรียบร้อยสักทีไอ้ก่อนหน้านี้ที่ผมแบบว่า คุยแล้วก็ตามกันแบบโอ้โหเนี่ยก็คือเพื่อไอ้หนังสือฉบับนี้แหละที่ว่าเขาจะต้องมา รับสภาพหนี้กับผมแล้วก็มาเซ็นหนังสือ สัญญาค้ำประกัน อ่ะก็ต้องมีด้วยใช่ไหมฮะก็ที่ผมต้องการก็คือไอ้หนังสือฉบับนี้แหละแต่ทีนี้พอมันได้มาแล้วก็สบายใจขึ้นมาเปาะหนึ่งสุดท้ายแล้วถ้าจะให้สบายใจจริงๆก็คือต้องได้เงินจนครบก่อน
ในระยะเวลาหนังสือนั้นมันกำหนดไหมครับว่าต้องชำระให้หมดเมื่อไหร่หรือว่าเดือนหนึ่งต้องชำระเท่าไหร่
กำหนดหมดครับกำหนดหมดแต่ว่าขอเป็นรายละเอียดข้างในแล้วกันแต่ว่าถามว่ากำหนดไหมก็กำหนดรายละเอียดชัดเจนครับว่า วันสมมุติว่าวันนี้เดือนนี้ต้องชำระเท่านี้ วันนี้เดือนนี้ชำระเท่าไหร่ไปเรื่อยๆครับ
เขาบอกเหตุผลไหมครับพี่บอยว่าทำไมตอนนั้นเขาถึงหายไป
ไอเรื่องหายไป ผมก็ไม่ได้ถามเขาเยอะมากก็มีถามบ้างครับเขาก็ตอบแค่ว่าในทำนองว่า เขาก็ เครียดเหมือนกับเขาก็หาทางออกยังไม่เจออะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขาก็เหมือนไม่รู้ว่าจะตอบเราว่าอะไรอะไร
ที่เขาออกมา
แล้วเรารับได้ฟังไหมครับว่าเหตุผลที่เขาเอาเงินของเราไปทำอะไร
ก็ได้ฟังบ้างครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเอาไปทำธุรกิจนั่นแหละ ครับ
แต่ว่าอันนี้มันยังไม่อยู่ขั้นตอนการดำเนินกฎหมายใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้มีการฟ้องร้องหรือว่าไม่ได้มีการแจ้งความอะไรครับแต่ว่าผมได้มีแจ้งเขาแล้วแล้วก็ในหนังสือสัญญารับสภาพหนี้ก็ระบุไว้ชัดเจนว่าเมื่อไหร่ที่เขาทำการผิดนัดชำระแม้แต่งวดเดียวผมก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีอันนี้ผมแจ้งเขาแล้วครับ
อันนี้ก็เหมือน
ซึ่งการที่เขาออกมาค่ะเหตุผลมันเกิดขึ้นจากการที่ออกสื่อไปด้วยไหมคะพี่บอย
อันนี้ผมไม่ทราบอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ
แล้วคุณหน่องเป็นยังไงบ้างหุ้นส่วนของเรา
คุณหน่องก็ โอเคสบายใจเพราะว่า ไม่ใช่เงินคุณหน่องครับ
คุณบอย
แต่ว่าความจริงแล้วคือ ผมจะบอกว่าหน่องก็เป็น คนที่เรียกว่าอะไรครับ เป็นผู้ช่วยที่มาจัดการเรื่องอะไรต่างๆให้ผมเยอะมากมายเลยครับผมเพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็คือหน่องจะเป็นคนที่คือเราโดยเฉพาะตั้งแต่ที่แม่ไม่อยู่เนี่ยหน่องจะเป็นคนที่มาไม่น่าเชื่อเนาะแต่หน่องมาดูแลในเรื่องของแบบว่าธุระในบ้าน
อ่า อ่า
การเงินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหน่องจะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนต้องทำยังไงต่อเพราะว่าคือหน่องมีความสนใจทางด้านพวกนี้บ้างอยู่แล้ว
อ่า
หรือว่าแบบมันแอบตั้งใจ
แป๊บนึงกำลังดี
จะฮุบ
น้องกำลังดี ไม่เพราะปกติจะเป็นพัดไง
อ๋อก็ปกติเป็นพัดกับหน่องด้วยอะไรเงี้ยแต่อันนี้หน่องก็เหมือนกับมาช่วยดูแลตรงนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ่ะอย่าง
ก็ดีครับ
แล้วในฐานะที่เป็น คนยังไงคนก็รู้จักกันเนาะ
ครับ
กับคู่กรณีความสัมพันธ์หรือว่าแบบในแง่เชิง
ครับ ก็ คือจะพูดว่าไงดีอะครับเราก็ คือผมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบแบบมีปัญหาทะเลาะกับใครจนถึงขั้นแบบว่า ไม่เผาผีกันอะไรอย่างเงี้ยคือ เอาเป็นว่านะตอนเนี้ยถ้าเขาพูดตรงๆนะถ้าเขาชำระตามทุกๆงวดจนครบอะ สถานะความเป็นคนรู้จักกันมันก็คงดำเนินต่อไปแต่ถามว่ากลับมาร่วมงานกันคงไม่มีแล้วนะครับเพราะผมก็คงเข็ด ก็เข็ดแหละแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาผิดนัดชำระแม้แต่งวดเดียวแม้แต่วันเดียว ผมก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีไอ้ความสัมพันธ์ตอนนั้นผมคงไม่สนแล้วแหละ ผมเพราะว่า
แต่วันนั้นก็คุยกันด้วยดี
คุยกันด้วยดีครับก็เอาจริงคุยกันด้วยดีในแง่ของแบบว่าโอเคเขาก็มาเซ็นตามปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าผมคือถ้าเกิด detail ของมันนะก็คือกว่าที่มันจะมาถึงจุดที่มาจะได้มานั่งเซ็นเนี่ย มันเป็นผ่านกระบวนการหลายๆอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเริ่มหมดความอดทน
ไม่งั้นพี่เขาถามเขาไม่ได้เราไม่ได้เป็นเจ้าหนี้เขาคนเดียวใช่ไหม
เราไม่ได้เป็นเจ้าหนี้เขาคนเดียวไปถึงว่ายังไงนะฮะ
เขามีเจ้าหนี้หลายคนใช่ไหม
เขาอาจจะติดเออ
เขามีหลายคนหลายเจ้า
อันนี้ผมไม่แน่ใจ อันนี้ผม ไม่รู้
แต่ว่าก่อนหน้านี้เองเขามีเงื่อนไขเข้ามาให้พี่บอยเหมือนกันกับก่อนที่จะเป็นสัญญาฉบับนี้
เหมือนกับว่า ง่ายๆคือเช่นสมมุติว่าอ่ะตกลงกันแล้วเป็นเงื่อนไขนี้เดี๋ยวนัดเจอกันในอีก3วันข้างหน้า ความจริงก็คือเราจบแค่นั้นแต่พอในอีก3วันต่อมามาขอเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆหลายๆครั้งหรือว่าพอ3วันติดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจนมันก็ขยับเวลามาเรื่อยๆเหมือนกับผัดวันประกันพรุ่งนั่นแหละอย่างที่ผมเคยบอกไปครับ
ผัดวันประกันพรุ่ง
พี่บอยคาดหวัง
จนสุดท้ายผมก็รู้สึกว่า ทำไงอะตามด้วยตัวเองก็ไม่ได้ให้พี่ทนายช่วยก็ยากโอ้ผมก็ต้องตามออกสื่อแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาอยู่เมืองไทยใช่ไหม
เขาอยู่เมืองไทยครับ
พี่บอยเผื่อใจไหมคะว่ากับ อาจจะไม่ได้มีการให้ตามเวลาที่มันกำหนดอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแรงมาก
เสียแทน
แรงมากเลย
ไปถาม
คือผมก็เอาจริงๆแล้วอ่ะ ผมก็หวังว่านะครับผมจะได้เงินทุกบาททุกสตางค์ของผมคืนมาเพราะว่ามันก็เป็นน้ำพักน้ำแรงที่ผมหามาด้วยแบบหยาดเหงื่อแรงกายอันเหน็ดเหนื่อยของผมเอาจริงๆ แต่ว่า ทุกอย่างเนาะมัน เราหวังว่าเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายแล้วคือเราก็ไม่สามารถคาดเดาอนาคตได้ครับถามว่า เผื่อใจไว้ไหมก็ นิดหน่อยครับก็มีแหละว่าโห อาจจะต้องไม่รู้ว่าจะต้องไปเหนื่อยในกระบวนการทางศาลต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
งวดแรกที่ต้องได้
ก็เลยบอกเขาครับหวังว่าเขาจะไม่ผิดนัดชำระผมแม้แต่งวดเดียวครับ
แล้วธุรกิจนี้เราไปต่อไหม
งวดแรกที่ต้องจ่าย
อะไรนะ
งวดแรกที่ต้องจ่ายเมื่อไหร่ เร็วๆนี้ไหม
ก็เร็วๆนี้แหละครับผมใช่ใช่ใช่
แล้วธุรกิจนี้เราไปต่อไหม
ธุรกิจนี้เราไปต่อไหมคือมันเป็นธุรกิจที่เป็นแบบ project by project เนาะถามว่าผมจะไปต่อไหม คือ ถ้าไปต่อก็คงไม่ไปต่อกับเขาแล้ว ครับ ครับแต่ส่วนจะไปต่อไหมก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ทั่วๆไปครับ
พี่บอยอัปเดตอาการ
โอเคอันนี้นะฮะ
ตอบมัน
แมวข่วน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต่อมน้ำลายอักเสบ ก็อันนี้ผมเป็นต่อมน้ำลายอักเสบมาก็เท่าที่พี่ๆได้เห็นกันเนาะบางช่วงก็บวมบางช่วงก็ยุบช่วงนี้ก็บวมขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าคือตอนแรกผมมี plan นะครับที่จะไป คืออย่างนี้ผมต้องอธิบายก่อนหลายๆคนจะกังวลนะครับคือเพราะว่าตัวผมเองก็กังวลคือพอมันมีอะไรบางอย่างที่มันบวมมาแถวคอเนี่ยแน่นอนเรากังวลอยู่แล้วแล้วก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์ของแม่มาอะไรเงี้ยเราก็จะกังวลแหละว่ามันเป็น เนื้อไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นแล้วสิ่งแรกที่ผมกังวลที่สุดก็คือผมไปเช็คว่า มันเป็นอันตรายไหมมันเป็นเนื้อที่ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอเคเช็คหลายรอบมากแล้วก็ด้วยหลายวิธีตอนนี้ ค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่เนื้อที่ไม่ดีอะไรนะครับมันเป็นเรื่องของ ท่อน้ำลายที่มันตีบ ทำให้น้ำลายมันออกจากต่อมน้ำลายไม่ได้มาเข้าในปากไม่ได้ครับมันก็เลยทนกลับไปอยู่ในต่อมน้ำลายเหมือนเดิมมันก็เลยบวมขึ้นนะครับที่ผ่านมาผมก็มีการรักษาชั่วคราวก็คือไปเจาะแล้วก็ดูดน้ำลายออก มันก็จะยุบบ้างในบางทีถ้าเกิดพี่เห็นแบบบางทีมันก็หายไปอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้มันก็กลับมา แต่วิธีรักษาที่หายขาดจริงๆก็คือต้องไปทำการผ่าตัดเล็กนะครับเพื่อทำการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับไปต่อมน้ำลายอะไรเงี้ยตอนแรกผมแผนว่าผมจะผ่าประมาณ ปลายกุมภานะครับเพราะว่าด้วยตารางงานต่างๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมรอไม่ได้แล้วเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะมายุบยุบอะไรเงี้ยเพราะว่า มันกลายเป็นว่าผมจิตตกด้วยเวลาส่องกระจกก็จะคอยมาดูว่ามันบวมขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวทำงานตอนถ่ายเห็นไหมนู่นนี่อะไรเงี้ยผมก็จะแบบจิตตกประมาณนึงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่างั้นเราต้องรีบแล้วก็เลย ความจริงคุยกับทางคุณหมออะไรเงี้ยว่าจะผ่าก่อน ปีใหม่เลยแต่ว่าโอเคด้วยหลายอย่างครับเรื่องคิวด้วยเรื่องห้องผ่าตัดอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผ่าหลังปีใหม่เลยครับ
จริงๆมันมีผลต่อน้ำลายออกมาในปากของมันหรือว่ามันยังไงกับการใช้ชีวิตในปาก
ปกติมากๆไม่มีผลอะไรเลยสักอย่างเดียวไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรมีแค่ว่ามันบวมออกมาให้ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเลยครับแล้วก็ ยืนยันอีกทีเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนต้องเป็นห่วงแหละก็ตอนนี้ทุกอย่างก็ปลอดภัยครับไม่มีอะไรแค่ว่ามันบวมเดี๋ยวก็ให้เป็นขั้นตอนของคุณหมอเขาจะผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็สบายใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราไปเช็คว่าไม่ได้เป็นเนื้อร้าย
ใช่ใช่ความจริงแล้วสูงสุดแล้วคือแค่ไม่เป็นเนื้อไม่ดีอะไรเงี้ยผมโอเคแล้วค่อนข้างสบายใจไปเปลาะหนึ่งแล้ว
โอเค ขอบคุณค่ะพี่บอย
ขอบคุณครับทุกคน
ตรงนี้
ถ่ายรูปพิเศษเด้อ
โอเคหนึ่ง โอเคหนึ่งสองสามโอเค
เลย
เหมือนรู้เลยนะเหมือนรู้เลยนะ
รู้
รู้อะไร
รู้ว่าโดนเพราะอะไรโดนอะไร
เอา
เราอะเราทำให้รู้
รู้ว่าเป็นใคร
อุ้ยแรงมาก
พี่บอยหนึ่งสองหนึ่งสอง
ไอโฟน 18หลบหน่อยค่ะ0% 3 ปีถ่ายก่อน ดูดิดูดิไหนต้องว่าอยู่ไหน
ว่าอยู่ข้าง
ห้องนี้มีแต่คนน่ากลัว
ดูดิถอดเลยปีหน้าแต่งงานแน่
เฮ้ย
ไว้งานหน้า
ไว้งานหน้าไว้ทำงานหน้า
งานนี้เก็บของก่อน
โอเค ได้
แต่งงานอยู่ไหนงานนี้เก็บกล่องก่อนเนาะ
งานนี้เก็บของก่อนเดี๋ยวงานหน้าค่อยแต่งงานงานนี้เก็บของก่อน
แดง
นะ
แบม มึงมาวางเรี่ยราดอย่างนี้ เอาแบมอะไรมีโฆษณาอีกแล้วว่ามาไม่ซื้อ